สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครยังไม่เบื่อมะปางเล่าฝันก็มาเล่า มาฟังความฝันที่มะปางเล่าก่อนเนาะ ฝันทุกเรื่องเนี่ยเอามาจาก ที่เขาฝันจริงนะ แล้วปางก็คือ ไม่ได้เอารูปภาพเข้ามา แต่ว่าเขียนลงกระดาษแล้วเอามาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเป็นการ save save ตัวปางเองแล้วก็ save ตัวเจ้าของฝัน เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาหวงความฝันนะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อตัวเลขความฝันนะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่าไปนั่งดูเขาเคลื่อนศพพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งขึ้นรถ เห็นเขาเข็นศพพระบนเตียงคลุมผ้าขึ้นรถเพื่อจะเอาร่างเนี่ยไปเผา ในรถคันนั้นน่ะจัดตกแต่งเหมือนบ้านทรงไทย ฝันนี้ต้องตีเป็นตัวเลขเองนะ พระเนี่ยเป็นแปด พระตายก็ศูนย์ พระตายหนึ่ง หนึ่งองค์ บางก็ตีเป็นแปดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ก็ไปตรงกับฝันเมื่อคลิปที่แล้วที่ปังเล่าไปนะคะ ที่ว่าฝันว่าเก็บไข่เป็ดได้สิบฟองเนาะ ถ้าใครชอบงวดนี้ก็ติดแปดศูนย์หนึ่งสามตัวตรงไว้ด้วยนะคะ กับหกประตูด้วยนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบสอง ฝันว่าหวยออกวันที่สาม เราเลยไปซื้อลอตเตอรี่กับคนที่ขี่สามล้อ เลขสามสอง ในราคาใบละ หนึ่งหมื่น บาท ราคา หนึ่งหมื่น บาทในฝันนะคะ ซึ่งตรงกับทะเบียนรถของคนขายลอตเตอรี่ในฝัน เขาเห็นทะเบียนรถของคนขายลอตเตอรี่ในฝันเนี่ยเลขสามสองสี่แปด ปีที่แล้วออกสองสองสามสามสอง ไม่แน่อาจจะตามมาหลอกหลอนอีกนะคะ เมื่อ งวดที่แล้วเราก็เก็งสามสองสองสามกันเนาะ แต่ว่าไม่ออก ไม่แน่งวดนี้อาจจะมาออกนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบสอง ฝันว่ามีแมวท้องแก่หลงเข้ามาในบ้าน และได้คลอดลูกออกมาหนึ่งตัว แต่มีรกสามอัน เขาบอกว่าเลือดเต็มเลย เรารีบเก็บรกแมวเอาไว้กลัวแมวจะกิน แมวห้า แมวเขาตีเป็นห้า แมวคลอดลูกหนึ่งตัวก็ห้าหนึ่ง แต่ได้รกสามอัน อันนี้ปังตีเองเนาะ ห้าหนึ่งสาม แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะไปตีเป็นอะไรนั้นก็แล้วแต่นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบสอง ฝันว่าเรานั่งอยู่ แล้วเราก็พูดกับใครก็ไม่รู้สักคนหนึ่ง หวยออกแบบที่หลวงพี่ให้เลย อันนี้เขาพูดในฝันนะ หลวงพี่เขียนเลขให้อ่ะศูนย์แปดห้าแต่เขาบอกว่าเลขศูนย์อ่ะคล้ายกับเลขหนึ่ง แล้วก็เห็นเลขในถังน้ำมนต์อ่ะสามศูนย์สองห้าแต่เลขมันคล้ายศูนย์เก้าห้า ก็ลองพิจารณากันดู ต่อมา ผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบสอง ฝันเห็นเลขลอยอยู่บนท้องฟ้าตรงหน้าบ้าน แถวบนเนี่ยหกตัว แต่ว่าจำไม่ได้ จำได้แต่แถวล่างแค่สองตัวเลขเจ็ดแปด เวลาฝันถึงเมฆหรือว่าเลขลอย ก็คือส่วนมากคือจะออก แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนฝัน ฝันแม่นแค่ไหนนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่ห้าฝันเท่านั้นนะ ทุกคนชอบฝันไหนก็จัดฝันนั้นนะคะ ปังว่าคลิปนี้ฝันดีเยอะ ที่ปังเห็นเนาะ ก็แล้วแต่ว่าพี่ๆจะชอบตัวไหนเนาะแปดศูนย์หนึ่งก็สวย สามสองก็ดี ห้าหนึ่งก็ตรงกับเด็กบอก แต่ว่าเจ็ดแปดไม่ได้อยู่ในใจ <laughs> ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ปังพูดเบาหน่อยเพราะว่าปังยังไม่มีไมค์ยังไม่มีไมค์เนาะ ผ่านกดแล้วแต่ยังไม่ได้รับพินจาก YouTube สิ่งเดียวที่คนทำ YouTube ต้องการก็คือการได้รับพิน พิน YouTube ในการยืนยันการสร้างรายได้เนาะ ก็คลิปปางเนี่ยเป็นคลิปสั้นๆ สี่ห้า นาที ไม่เหมือนกับคลิปท่านอื่นที่เขาทำกันเป็น สิบกว่านาทีครึ่งชั่วโมง คนดูเป็นหมื่นเป็นแสน คลิปปางคนดูหลักพัน หนึ่งพันกว่า สองพันกว่าคน รายได้ต่อคลิปก็ประมาณหนึ่งเหรียญก็สามสิบบาท ปังถามว่าปังท้อไหมปังไม่ได้ท้อนะ ปังสนุกแล้วก็ชอบ ชอบในการเล่าความฝัน แล้วก็ทำคลิปฝัน เพราะตัวเราเนี่ยชอบเล่นหวย คือเราชอบทางเนี้ย เราไม่ได้หวังอะไรเยอะแยะว่าจะต้องได้เท่านู้นเท่านี้หรืออะไร ปังไม่ได้คิด คือปังชอบตรงนี้ แล้วก็เวลามีคนคอมเมนต์แล้วปังตอบคอมเมนต์อะไรเงี้ย ปังรู้สึกปังมีความสุข ปังสนุกกับการทำตรงนี้นะคะ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปังด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ปังเสมอมาเลยนะคะ ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ